สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงนุ้ยสเปนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้ก็จะปาเปื่อนๆนะคะ นั่งรถชมวิวไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้หญิงนุ้ยและครอบครัวก็ยังไม่เคยมานะคะ ถ้าไม่มีลูก มาทำกิจกรรมเราก็คงยังไม่ได้มาเส้นทางนี้นะคะ ก็ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้และภูเขาล้อมรอบ การจราจรท้องบนท้องถนนก็รถไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ขับสบายๆนะคะ ก็ท้องฟ้าวันนี้คือสีครามเลยนะคะ สวยมากนะคะ ข้างทางเนี่ยก็จะมี ต้นไม้ แล้วก็เขาก็จะปลูกเป็นสวนส้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่องุ่นนะคะ เพราะว่าแถวเนี่ยเขาจะทำผลิตไวน์กันนะคะ คือชอบมากนะคะ นี่ก็จะเป็นทางลงเนินละ เราก็จะไปถึงเป้าหมายอีกไม่กี่นาทีนะคะ แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนะคะ จะเอถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงแล้ว ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในว่ามันเป็นจะไดเนาะ เพราะว่า เส้นทางที่จะมานี่คือลำบากค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะสำหรับเด็กๆเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่เราก็โอเคอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดู แต่ว่าบรรยากาศก็เงียบนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน อาลีเห็นเพื่อนวิ่งไปเลยค่ะ แดดดี้ก็เข้าไปดูนะคะ ไม่รอบๆบรรยากาศรอบๆนะคะ ในนี่มีลำธารด้วยเจ้า มีน้ำด้วยนะคะ แต่แมงวีเยอะมาก ในอุทยานนี่เปิ้นก็จะมีเป็นติดตั้งบาร์บีคิวอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะไม่มีใครทำบาร์บีคิว เพราะว่า มันมันมันซัมเมอร์เนาะเปิ้นก็กลัวว่าไฟไหม้ก็มีคนมาเริ่มเข้ามาละนะคะ ก็รอบๆนี้ก็จะเงียบๆ แต่วันนี้เราก็จะมีประมาณสิบกว่าคนสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็รวมผู้ใหญ่ก็เกือบยี่สิบคน นะคะ ก็ เงียบๆ แต่ไม่มีห้องน้ำเนี่ยปวดหัวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ที่เป็นใจเป็นไอเตาปิ้งอย่างเงี้ย นี่ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ ถ้าเกิดใครมาจัดแคมป์ตรงนี้ก็ ตั้งได้เลยนะคะ พอถึงก็ไม่รอช้าค่ะ ก็ไปเดินสำรวจป่ากันเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนมา ก็ทำมิวสิกวิดีโอไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ ประหนึ่งเป็นสวนส่วนตัวนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นๆกันไป แล้วลูกอยู่ไหนตอนนี้มาลีคือ Where are you <laughs> ทางที่แดดดี้ไปตามหามาลี คุณแม่ก็ถ่ายรูปท้องฟ้าไปพลางๆก่อนนะคะ บรรยากาศก็ จะว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อน มันก็มีลมนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะ เย็นนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีมันมีแดด แดดมาแล้ว โอเคอยู่ มาลี อันนี้ก็จะเป็นทางค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็เราก็สู้ๆค่ะ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ กำลังจะเดินไปสำรวจป่ากันนะคะ ไปกับกลุ่มเพื่อนๆนี่แหละค่ะ จ้าลูก น้ำเย็นมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้มาลีไปลองจับน้ำดูนะคะ น้ำเย็นกว่าลูก เดี๋ยวแม่ลองมั่ง
Is it cold? No.
โอ้ น้ำเย็นมากเลย
Oh, cold, cold, cold.
ตรงนี้ก็จะเป็นทาง ทางที่เราจะเดินขึ้นไปบนเขานะคะ ทางเดินค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ แต่เราก็สู้ๆนะคะ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบภูเขาหรือเปล่า แต่ว่าก็ สู้ๆค่ะ
ระหว่างที่เดินเราก็จะได้เจอต้นไม้แปลกๆ ดอกไม้แปลกๆนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไร แต่น่ากินจัง แต่ไม่กล้ากินเพราะกลัวนะคะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้จะเป็นเหมือนดอกมะลิป่าเลยอะ แต่ไปดมแล้วมันไม่ได้กลิ่นนะคะเพื่อนๆ แต่มันสวยนะ นี่ค่ะ ต้นไม้ท้องฟ้าคือเลิศสแมนแตนนะคะ นี่ ดอกกุหลาบป่านะคะ สวยมาก
ขอดมดอกกุหลาบป่าเหรอ มันมันไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ มันมีกลิ่นตัวใดน่ะ แต่ว่านางสวย โอ้ยงามดีอ่ะ ชอบ
เราก็มาเจอลำธารเล็กๆ อันที่หนึ่งนะคะ มารีลองเอาเท้าไปแตะน้ำนี้แล้วไม่ชอบค่ะเย็นค่ะแม่ ก็เลยเอามือแตะๆเล่นพอแล้ว นี่ก็เป็นทางขึ้น เพราะว่าเราจะกลับไปกินข้าวกลางวันแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ทรหดกันเหลือเกินนะคะ คุณแม่ก็ทรหดเหมือนกันค่ะ ปวดขามาก
ระหว่างทางนะคะ มารีกับแดดดี้ก็ส่อง ดูดิว่ามันคือรูอะไร มีอย่างก็ลูก
หลังจากที่สองคนพ่อลูกนะคะ เขาสำรวจ ขุมทรัพย์ตรงนี้แล้วก็ไม่เจออะไรนะคะ ก็กลับค่ะ แต่มารีเขาเดินบ่ไหวแล้วเพราะว่านางก็เดินเยอะมากเลยนะ คือนางคือแบบสุดๆมากแล้ว แล้วก็สงสารแดดดี้ค่ะ ต้องทั้งแบกทั้งอุ้มมารีนะคะ แม่ก็ช่วยด้วยเหมือนกันค่ะ
ทางนี้เราต้องเดินลงไปตรงนี้อีกเป็นไกลเลยค่ะ
ของเตรียมกันมาก็มากินด้วยกันเนี่ยเจ้า มารีก็หิวข้าว ส่วนแม่ก็หิวค่ะ แม่จัดเป็นแซนด์วิชมานะคะ หลังจากที่เดินหลงทางก็คือหิวข้าวมากค่ะนะคะ จัดไป
ตอนนี้มารีกำลังเกิดความสงสัยกับ ต่อไม้
¿Se ha metido dentro?
นอกจากกลุ่มของพวกเราแล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มอื่นๆที่เขามาตั้งแคมป์ด้วยเหมือนกันค่ะ
ในนี้
แล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของอุทยานนะคะ ก็คือน้ำตกนั่นเอง น้ำตกอันนี้จะเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะคะ น้ำใสแล้วก็เย็นมากนะคะเพื่อนๆ ปลาก็เยอะค่ะนะ แล้วก็เราก็จะทำกิจกรรมก่อนกลับบ้านก็คือให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันทำเรือไปลอยในแม่น้ำนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นใครล่ะที่ทำก็จะเป็น daddy นั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่ทำไม่เป็นค่ะ สุดท้ายแล้วก็เสร็จนะคะ เห็นไหม สวยไหมคะ ค่ะ ไปลอยกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาเรือไปลอยน้ำก็ เด็กๆก็ตามหาเรืออีกแล้วค่ะ แม่ก็ไม่รู้มันอยู่ไหนนะคะ ร้องไห้อีกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ